สวัสดีครับ ถึงเวลาตัดผักอีกเจ้าหนึ่งแล้ว นี่ครับ ผักกาดเขียวปลีหัว นี่ครับ วันนี้มาอีกสวนหนึ่งครับ นี่ผักกาดเขียวปลีหัว นี่ครับ ทีมงานกำลังตัดกำลังกรีดกันเลยครับ นี่ครับ นี่ทั้งหมดนี่เลยครับเนี่ย อ๋อ ผักกาดเขียวปลีหัวครับนี่ นี่ทีมงานตัดกับกรีด นี่
เล็มหัว ผ้ามากวางเสียง นี่ครับ ห้าง ห้างนั่นนี่
นี่
มาจ้ะ ขายข้าวขายหยังตู้
นี่ครับ
เข้าไปจะตั้งตู้พระ
ผักกาดเขียวปลีหัว
อันนั้นน่ะ จิตมาไทยเอาไปก่อน ใจอุ้มรักคนเดียว ไหนจิต ไปกันเอาไปพุ่นเนาะ
ให้ก็ถ่ายไป อ๋อ นี่ครับ ผักกาดหัวใหญ่